สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวถุงมือเชื่อมชั้นดีนะครับผมตัวนี้ก็ยี่ห้ออะไรนะครับ Angel One นะครับตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันดียังไงนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยครับข้างนอกนะครับจะเป็นหนังนะครับส่วนข้างในนะครับ จะเป็นผ้านะครับผมก็จะมีสองชั้นนะครับข้างในนี้มือเราใส่เข้าไปเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะครับ เนี่ยนุ่มมากๆเลยครับแล้วก็ จับแบบ ถนัดมือด้วยนะครับผม นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับมาเปรียบเทียบกับถุงมือเชื่อมตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ ผมก็ใช้งานหนักอยู่นะครับตัวนี้นะครับใช้งานไปได้สักพักหนึ่งนะครับพวกรอย ตะเข็บนะครับที่เย็บมานะครับผมตัวนี้ชอบขาดนะครับผม เนี่ยชอบแตกแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้กาวตาช้างนะครับปะไว้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นรอยกาวนะครับหยดไว้นะครับทั่วถุงมือเลยนะครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีแค่ชั้นเดียวนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับส่วนตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้ก็ เป็นผ้าสองชั้นนะครับ ข้างนอกเป็นหนังข้างในเป็นผ้านิ่มนะครับผมใช้งานได้ดีนะครับ ก็ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับผมสำหรับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาถุงมือเชื่อมนะครับตัวนี้นะครับใช้ดีจริงๆครับยี่ห้อนี้เลยนะครับตัวนี้ผมก็ซื้อมาในราคาไม่ถึงร้อยนะครับผมก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ก็กันความร้อนได้ดีมากๆนะครับตัวนี้เวลาเราจับหัวเชื่อมนะครับก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับผมก็ช่วยป้องกันอุบัติเหตุนะครับไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับถุงมือตัวนี้นะครับก็สองชั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจถุงมือตัวนี้นะครับก็ไปสั่งซื้อกันง่ายๆเลยนะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้นะครับ นี่ครับ นิ่มสบายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ